แหละนี่ไงมันแข็ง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 โอ้น้ำจิ้มมันก็ดี สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้สิมาเฮ็ดไข่โตกิน เห็นเขาเจ้ากินในแอปทำการต้ม สามสิบนาที ใส่ไปเถอะเราไม่ได้กินหรอกตะไคร้อ่ะ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
พี่พิมกินพี่พิมกิน
เลย
ส้มมาทางนี้
อ่ะสุดยอดเลยว่ะ เอา
เฮ้ยพี่ฟิลลิ่งอยากกินด้วย
ผู้ใดต่ำ
เยอะขนาดนั้น
มันมีน้ำอยู่ในนี้แหละ นี่ไง มันแข็ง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 
สุก นั่งครึ่ง
มันยังไม่เป็นตัวทุกคน นี่ดูความน่ากินของมันดูหน้าพี่พิมพ์อยู่
หนึ่ง
อย่ามองฝนอย่ามองตรงนี้ดิ ให้ฝนมองนี้มัน อืมกลิ่นมันได้อยู่ น้ำจิ้มมันก็ดี อืมแซ่บ อืมหนาวบ่อืม จริงๆ กินส้มตำดีกว่า
การเลือกไข่อยู่ที่ดวงชัดๆเลยนะ
ใช่
คนนั้นอร่อยนะ อุ้ยอร่อย
อืม
อร่อย อืม
อืม
อืม อร่อยนะต้องไข่ขาวมัน
อืมมันมันมัน
อืมก็กำลังอ่ะมันหนึบเด้งมาก
ส้มตำพี่พิม
เดี๋ยวหนูให้ดู
โอ้
มือสั่น เดี๋ยวนะ
ไอติมเลยไอติม
วันนี้ครบทุกคนนะคะ
ต้องกินคำหนึ่งเลยหรือว่าสองคำ
แล้วแต่แล้วแต่
คำหนึ่งเลยเหรอ
คำหนึ่งเลยจะได้ลงทั้งตัว
ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มได้น้ำจิ้มได้
ต้องจิ้มค่ะ
อืมมา
อะไรคะ
อืม
อร่อย
อร่อยอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้มไม่กินอีกกินเยอะๆไง พรุ่งนี้ยี่สิบฟองเลยของเข้า บายอ เป็นไง
อร่อย อืม อืม
เฮีย
เออ
หมับเขาให้แล้วอันนี้ตามตาม
กลืนเลยพี่ พี่ฝนอย่าหน้าเฟียดิ ไม่มันคือเรื่องเหล็ก
จ้างรีวิวห้าหมื่นบาท
แบบว่ากับข้าว
คำเดียวเหรอ
มึงดูแบบ
จริงๆเหรอคำเดียวนะ
เดี๋ยวเจอแขนเสื้อมึงเด้อ
เออ อ๋อ
อืม อืม มันมีความคล้ายๆไข่ทรงเครื่อง
อ่า
นิดนึง อันนั้นมัน อืม เฮ้ยอันนี้ดูดีนะเนี่ย
อ่า
ปาดไป
เออ แทบไม่ต้องปาดออกเองด้วย
อืมเฮ้ยอันนี้ดี
มันมันไง
เฮ้ยอันนี้ดีเลย
ทางทางสุลต่าน
ตัวจะพูดหรือยัง เป็นไรเนี่ย
มึงไม่เหมือนคนเมื่อกี้ที่บอกอืมอร่อยนะ
เอออร่อย
เฮ้ยอันนี้ดี
ไอตัวมึงยังไม่ได้กินเข้าไป
เออมึงกินอ่ะไข่เหลืองกับไข่ขาว
ที่มึงกินอ่ะคือไข่ไข่เหลืองกับไข่ขาวมัน ตัวอ่อนมึงเขี่ยทิ้งไง
แล้ว
ร้องไห้ทำไม
ไอ้ฟองแรกอ่ะ
กูก็ไม่รู้